ครับผมผมไม่ใช่คนขายนะครับ
ถ่ายรูป
ใครมีอะไรขายไหมขายให้หมดครับ
ช่วงรอคนเข้ามา
หนึ่งสองสาม โอเค
มาค่ะตอนนี้ฉันขายที่หน้าค่ะได้ไหม
164 คนครับ
อะไรนะ
164 คน200ครับ
สวัสดีค่ะ ชาววาบีซาบิทุกคนครับเอาเลยไหม
300 คน
เอาเลยไหมวาย
เร็วมาก
อ่ะ
เข้าเลยก็ได้ครับเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
โอเค เอาเลยมะเก่ง
ครับ
เก่งมากเก่งมากโอเค ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ห้องซ้อมคอนเสิร์ตของบอยเนาะเพราะว่ามันก็ใกล้ถึงวันแล้วเหลืออีกแค่2 วันก็จะถึงวันแล้วก็ จะเหมือนกับว่าเป็นการซ้อมใหญ่อ่ะ
ซ้อมใหญ่
วันนี้เรามากันเกือบครบแต่ไม่ครบ แต่ก็เกือบครบ
แต่ว่า
ก็แปลว่าไม่ครบแต่เกือบครบเออปุ๊บอ่ะเราไล่เลยมะ
ได้
ไล่จากอะไรก่อนดีไล่ตาม
ไปมึงไป
ไล่ไม่ใช่
วันนี้มีใครบ้าง
วันนี้น้องๆมีใครบ้าง
วันนี้มีใครบ้างพบกับคนแรกคือน้องไว้ครับ ต้องเรียงตามไทม์ไลน์มะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะน้องไว้น้องเปรมครับ
กัปตันครับ
อ่ะพูดเองเลยใครบ้างอ่ะต่อมา
น้องดิวค่ะ
เอ้
บุญครับผม
เอ้
เงินครับ
ค่ะไพอาค่ะ
เสร็จแล้วจบแล้วจบแล้วมีแค่นี้ครับ
แซมมี่ค่ะ
จริงๆแล้วน้องๆเป็นถ้าจะเป็นตัวแทนของซีรีส์เรื่องอะไรบ้างไหม
แต่ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ร่วมกันที่มาร่วมโปรเจกต์นี้เนาะมาร่วมร้องเพลงกับพี่บอยนะครับก็ทุกคนก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละเรื่องเนาะอ่ะเรื่องแรกก็คือเรื่อง Love Sick Love Sick มีใครบ้าง
ไว้ครับ
ไว้กับตาลน้องใครอีก
เงินครับ
เงิน
น้องอา
ก็คือเกือบหมดเลยเออ
แต่มีด้วยไง
มาด้วย
อาจจะไม่ออกมาได้อ่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกสำหรับ
หลังจาก10 ปีแล้วกลับมารวมกันขนาดนี้
อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจ
เรามองหน้าไว้ด้วยนะ
ดีใจจริงเปล่า
บางคนเราได้เจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว แต่แบบมีเนี่ยไว้กับกัปตันที่แบบเนี่ยนานๆเจอกันทีจริง ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่บอยเหมือนกันเป็นตัวแทนทุกคนว่าแบบที่ยังนึกถึงพวกเราแล้วก็ชวนพวกเรามาร่วมจอยด้วยนะคะ happy มากๆแล้วก็
อย่าร้องไห้นะ
อันนี้ให้ร้องไหมคะ ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
หยิกให้ร้องให้เราหยิก
คือนั่นแหละค่ะ ก็เป็นคอนแรกของพี่บอยด้วยและเห็นพี่บอยแบบตั้งใจมากๆจริง ๆ ก็ อยากให้มันออกมาดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมานะมาชวนเพื่อนพี่น้องใครรู้จักใครชวนมานะ มาสร้าง ประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของพี่บอยไปด้วยกันนะคะ
จบสวยจบสวย คนอื่นเริ่มหนักใจแล้วนะจบสวยขนาดนี้
แซมมี่พูดดีขนาดนี้แล้ว
ปิดไลฟ์เลย
ได้แล้ว
อ่ะน้องไพอามาผู้หญิง lady first อ่ะ
พี่ซันพูดหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไหนๆก็กลับมารวมกันขนาดนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาเจอพี่ไว้กับกัปตันเหมือนกัน ก็รู้สึกเหมือนเวลาแบบผ่านไปแป๊บเดียวแต่จริงๆมันผ่านไป
นานมาก
ทุกคนยังเหมือนเดิมเลยค่ะดีใจที่เจอกันอีกครั้งค่ะ
เอ๊
อ่ะเงิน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 เลยต่อเลยต่อเลยเลยไปทางนู้นอ่ะเงินครับ
แล้วใครบ้างอะใครอยากเงินเหรอ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเจอพี่บอยแล้วก็เจอไว้กับตันแล้วก็ทุกๆคนเลยนะก็
มึงข้ามกู
โอเคโอเคแต่มีด้วยแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นการเจอกันที่แบบว่า happy ค่อนข้าง happy แล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นในวันที่พี่บอยได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ
น้องพูดดีมากเลยครับน้องพูดดีมากอ่ะกัปตันเอาแล้วนะกัปตันแล้วนะกัปตัน
ครับผม โอเค
พูดน้อยต่อยหนัก
ให้ไว้ปิด
ก็จริงๆดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดจริงๆพูดถึง Love Sick มันก็คือจะขาดพี่บอยไปไม่ได้ เพราะว่าเพลงของพี่บอยมันก็เหมือนเป็นเรื่องอีกเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตีมาคู่กับ Love Sick เลยครับถ้าเกิดไม่มีเพลงของพี่บอย Love Sick ก็คงมาถึงวันนี้ไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับแล้วก็ดีใจที่พี่บอยให้โอกาสพวกเราทั้ง 5 คนจาก Love Sick นะครับผมมาเป็นส่วนหนึ่งในการร้องเพลงของพี่บอยเอง แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนนะครับจะคิดถึงวันเก่าๆ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขไปกับ moment ในวันคอนเสิร์ตนะครับผม
พูดดี
พูดดีมากพูดดีมาก
ไว้เครียดแล้วนะ
ต่อไปนะครับวันสุดท้ายยังไง
ตอนแรกอยากจะขำนี่เริ่มไม่ขำแล้วนะ เริ่มน้ำตาจะไหลแล้วนะ
ครับผม
อันเนี้ยขำได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณพี่บอยครับ ที่กำลังบอกก็ไม่มีพี่ก็คงไม่มี Love Sick ในทุกวันนี้ แล้วก็วันนี้ดีใจครับที่ได้กลับมาร่วมงานกับเพื่อนๆทั้ง 5 คนน้องๆทั้ง 5 คนเนี่ยรวมผมด้วยแล้วก็มีน้องๆน้องเปรมมีพี่ๆก็รู้สึกว่าดีใจครับที่เพราะว่าเราก็ห่างเหินจากคอนเสิร์ตอะไรไปนานอยู่และได้กลับมารวมคอนเสิร์ตพี่บอยก็รู้สึกว่าดีใจก็อยากทำทุกอย่างให้แฟนคลับของทุกคนปลื้มแล้วก็ happy ไปด้วยกันครับ
โอ้ยทุกคนพูดดีมากเลยอะงงมากเลยอะสบายแล้ว
อ่ะพี่ดิวก่อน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 มา
พี่ดิวก่อนพี่ดิวก่อนนะพี่ดิว
พี่ดิวเป็นไงเฮ้ยเขาเกือบเป็นคู่จิ้นนะ
จากบังเอิญรัก
อ๋อเป็นบังเอิญ
เราร้องเพลงกันในเรื่องเพลงบังเอิญรัก
เป็นตัวแทนน้องเซนน้อง
ด้วย
รักหลาย ๆ คนนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ได้ฟังเพลงของบอยเนาะเพลงส่งเพลงสั่นเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยวันวันหนึ่งเราจะได้มาร้องกับเขาจริงๆเหรอแล้วก็วันนี้เราได้มาร้องกับเขารู้สึกว่าแบบ ทุกครั้งที่ซ้อมอ่ะมันเหมือนเป็นการส่งต่อความรู้สึกอะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกันมากกว่า แบบเวลาร้องเวลามองหน้ากันหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะไม่ต้องร้อง หมายถึงไม่ต้องร้องเพลงแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
มาก
พี่นิวอะไรติดฟันค่ะ
เล็ก
อ๋อ
ขอโทษครับ
เอาตีได้เลย
ตีได้เลย
โอ้เหรอ
ได้ครับก็จริงๆผมรู้สึกว่าพอเห็นว่าเนี่ยน้องมาจาก Love Sick น้องมาจากเชือกป่านน้องมาจาก บังเอิญรักมันเหมือนเป็นการรวมไทม์ไลน์ชีวิตการทำงานของบอย เป็นเส้นเรื่องเลยอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้อยู่ในเส้นเรื่องเนี้ย เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยการที่คนคนหนึ่งหลายๆคนอยู่ในเส้นเรื่องชีวิตของคนอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นความทรงจำดีๆที่ไม่ลืมได้เลยจริงๆครับ
โอ้ย spoil อะไรบ้างคะเนี่ย
มันเหมือนเพลงเดิมที่คุ้นเคยที่ฟังเมื่อไหร่ก็จะร้องไม่เปลี่ยนเลยเมื่อไหร่
ลองทั้งเพลงไปเลยลองทั้งเพลงไปลองเลยแต่ตีกลองให้
ตีมา
แต่มันจะมีคนนึงนะที่อยู่ทุกเรื่อง มีคน
หนูเพิ่งนั่งนึกเมื่อกี้เหมือนกันว่าเอ้า
แกอยู่ทุกเรื่องเลย
อยู่ทุกเรื่องเลยนี่หว่า
งงมาก
น้องไฮอาก็ด้วย
แพ็กเกจคู่หรือเปล่าแพ็กเกจคู่
อ่ะต่อไปเรื่องต่อไป
ขอบคุณพี่ดิวมากขอบคุณพี่มาก
สำหรับพี่มาอ่ะนิดนึงโอเค
คุณเปรมใครพูดก่อน
พี่บุญพูดเลยครับ
ครับ โอเค
พูดพร้อมกันพูดพร้อมกัน
ครับผมก็จริงๆอ่ะเราเป็นแฟนคลับกับทุกเรื่องเลยถ้าเปิดมาก็คือ Love Sick เลยใช่เป็นแฟนคลับกับ
แฟนคลับอะไรนะ
Love Sick Love Sick กิ่งอยู่อย่าเพิ่งดิ
กิ่งที่
กิ่งที่สุดครับผมก็
ไม่แซวแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้ขึ้นคอนกับเขาใช่เพราะ10 ปีผ่านไปเรา คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากมากที่แบบจะได้มาร่วมงานกันใช่แต่วันนี้เราได้เจอแก๊ง Love Sick หมดคือแบบโอ้สุดยอดมากคือแบบแฟนคลับตัวยงนะ
โอ้ย คุณก็เก่งมากแล้ว
ก็อย่างที่เคยบอกไปเคยเป็นแฟนคลับมันอะจนตอนนี้ไม่เอาแล้ว เพราะได้เป็นเพื่อนไม่เอาดีกว่า ใช่ครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่แบบได้มาขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่บอยเหมือนกันเพราะอย่างที่รู้เราร่วมงานพี่บอยมาตั้งแต่ด้ายแดงเนาะ6 ปีแล้วใช่ครับผมนอกเหนือจากพวกเราสองคนก็ยังมีน้องฟุกอีกคนใช่เนื่องจากมีน้องแล้วก็เอิร์ธที่แบบติดธุระเนาะวันนี้ไม่สามารถมาได้
แล้วมีน้องเซนด้วย
น้องเซนมาจากบังเอิญรักใช่ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับผมสำหรับแฟนแฟนคลับของทุกคนเลยครับผมคือทำเต็มที่แน่นอนจะได้ไม่ย้อนความทรงจำด้วยกันเรียงไทม์ไลน์เลยใช่ครับผมระหว่าง Love Sick บังเอิญรักด้ายแดงอะไรเงี้ย
เชือกป่าน
เชือกป่านด้วยใช่ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตพี่บอยด้วยนะครับ
โอ้ย
เอาแล้ว
แล้วไป
เอาแล้วเปรม
ไม่ผมพี่บุญพูดหมดแล้วฮะ
อ้าว
เอาเป็นก็เป็นแฟนคลับ Love Sick ก่อนเนี่ย
พี่บุญพูดหมดแล้วก็ผมเองก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยก็หวังว่าเราจะทำให้คอนเสิร์ตนี้แบบว่า ปังๆนะ ขายบัตรเพียงๆอย่างที่บุญบอกว่าขายได้เยอะมาก
เยอะเยอะมากนะ
แต่ยังซื้อได้
ยังซื้อได้อีกยังสามารถซื้อได้อีกครับ
แต่ว่านั่งตักกันได้นั่งตักกันได้เพราะมันเต็มแล้วตอนนี้
มีออนไลน์ด้วย
มี live streaming ด้วยครับผม
สามารถ
ขายทางช่องทางไหน
YouTube Studio Wabi Sabi สามารถเข้าไปซื้อบัตรออนไลน์ได้ ถ้าเป็น Android สามารถซื้อในมือถือได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็น iOS ต้องซื้อในเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้น
ขายเก่ง
ครับผม
ไหนๆก็คือแนะนำตัวกันหมดแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวฝากให้บอยฝากเลย
ฝากเลยเนาะ
ฝากเลยว่าเดี๋ยวช่องทางไหนวันคอนเสิร์ตวันที่เท่าไหร่เจอกันแล้วก็ช่องทางขายบัตรอีกรอบหนึ่งครับ
อ่ะก่อนจะไปก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกคนว่าก็คือทุกเพลงของเราอ่ะ
ครับ
มันสามารถมีชีวิตได้ก็เพราะซีรีส์ที่ทุกคนแสดงเหมือนกันใช่ไหมมันเหมือนกับสิ่งที่มันมาคู่กันนะแล้วก็ทุกคนก็ทำให้พี่มีวันนี้เหมือนกันทำให้พี่ได้ร้องเพลงได้ทำในสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนถึงวันเนี้ย10 ปีแล้วอะเราก็ยังได้มาขึ้นทำคอนเสิร์ตครั้งแรกของเรากับน้องๆทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆที่สละเวลามาครับผมแล้วก็แบบมาช่วยเหลือพี่รู้ว่าทุกคนนะมาช่วยจริงๆมาช่วยเหลือเราจริงๆขอบคุณมากๆเลยครับเนาะ
ครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีบัตรนะครับขายของอีกแล้ว
กลับมาเลย
ต้องมี
กลับเลยกลับไปเลยก็คือ อย่าลืมนะครับ วันที่ 27 กรกฎาคมนี้ก็คืออีก 2 วันนะครับ ก็จะมีคอนเสิร์ตบอยตะพบ Boys Love First Light ที่ M Theater เวลา 6 โมงเย็นนะครับ บัตรยังพอซื้อได้อยู่นะครับ ที่ theconcert.com นะครับผมไงก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ขอบคุณมากเลยครับ
แล้วเจอกันนะ
ขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ